สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม ครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่านะครับผม กับอ้ายรวย channel นะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ เข้ามาเบิ่งหมูป่านะครับผม นี่เป็นหมูป่าของเจ้าของคือเก่าแหละครับพี่น้องนะครับ กิจวัตรประจำวันครับผมพี่น้อง ก็ให้อาหารหมูแล้วก็หาหญ้าให้หมูกินนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องครับ นะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ช่วงนี้นะครับก็คือเก่านะครับ ราคาหมูก็ยังคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับ ก็ยังบ่ขึ้นนะครับ ยังบ่ขึ้นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องนะครับ เบิ่งหมูคือเก่าครับ ก็เลี้ยงไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ยังขายบ่ออกคือเก่าพี่น้อง นี่ หาลูกหมูน้อยๆน่ะ ก็เลยยังเหลือสี่โตคือเก่าเนาะพี่น้อง ขายแพงก็บ่ได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ คันขายถูกก็มันก็บ่ได้ทุนเนาะพี่น้องนะครับ ค่าฮำก็แพงครับผม ค่าฮำแน่นะครับ บางเทื่อเฮาก็เอาข้าวนะครับ ต้มข้าวให้กินแน่จังซี่ล่ะครับผม หมุนเวียนไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขายบ่ได้ก็อดใจเอาครับพี่น้องนะครับ อีกไม่กี่เดือนนะครับพี่น้อง ราคาหมูก็น่าจะขยับขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นช่วงออกพรรษานี่แหละครับพี่น้อง คิดว่านะครับ พ่อค้าเพิ่นก็จะจังสิหาซื้อหารับ น่าจะรับไอ้ลูกหมูของเฮาได้นะครับผมพี่น้อง โอเคครับผม นี่มาเบิ่งคอกต่อไปนะครับ แม่หมู แม่นี่ บ่รู้ว่าเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยกินอาหารครับผม ผู้ใดพอสิฮู้ พอสิเคยผ่านประสบการณ์มากะ ผู้ใดฮู้จักกะคอมเมนต์มาให้เบิ่งนำแน่เด้อพี่น้องครับนะ บ่ค่อยกินอาหาร กินน้อยๆนะครับ อันนี้ตักบ่ถึงถ้วยเดียวนะครับ ถ้วยเดียวบ่เต็มซ้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่าทับแล้วเด้อครับนี่ ผมทับแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าติดบ่ เพราะว่าเขาก็บ่ขึ้นอีกนะครับ บ่ขึ้นอีก ก็น่าจะติดนะครับ แต่ว่าก็เลยบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยกินอาหาร หรืออาหาร หรืออันมันบ่ถืกปากหรือจั่งใดครับ แล้วก็อารมณ์ก็เป็นหงุดหงิดนะครับเนาะพี่น้อง เป็นอารมณ์หงุดหงิด เอ้า คือบ่เห็นแดด แดดส่องพี่น้องนะครับ แม่นี่ ท้องบ่หรือจั่งใดนอนะ เป็นเครียดๆ เป็นงอแงนะครับ เป็นอารมณ์หงุดหงิด ปกติสิกินเก่งกว่านี้เนาะ ต่างจากแม่นี่ครับผม เนี่ย ต่างจากคุณแม่น้ำโชคนี่ แม่น้ำโชค จักติดบ่ติดนี่ก็ได้ครับ อ้วนแฮง กินหลายเนาะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ไปถ่ายอันหมูทางใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าราคาหมูบ่ขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าก็จะคอยอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับหมูป่าให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ อีก 2-3 มื้อสิเข้าไปถ่ายของพ่อสำรองให้เบิ่งนะครับ ได้ยินข่าวว่าออกลูกสามแม่นะครับผม ก็ออกนมแล้วนะครับ ออกนมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอเค สำหรับมื้อนี้ก็เบิ่งหมูของผมไปก่อนเนาะพี่น้อง นี่ครับ นะครับ ทางพุ้นก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ใกล้จะถึงปีแล้วล่ะนะครับ ครับผมพี่น้อง อยากเบิ่งพี่น้อง FC นะครับ ใกล้ๆ นะครับ ผู้ใดเลี้ยงหมูป่าเนี่ยนะครับ คอมเมนต์มาเบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง ส่งรูปมาให้เบิ่งแหน่ มันอยู่ไสแหน่นะครับผม หมูป่าลูกผสมครับพี่น้อง ขายนะครับผม ขายคือเก่าแหละพี่น้อง โทรมาเล่นนำกันก็ได้เนาะนะครับ ต่อรองราคาได้ครับผม อันนี้บักหลอดนี่ครับ บักหลอดแถมมานำกันนะครับ ใหญ่ ใหญ่สุดส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับ เฮ้ย อากาศร้อนพี่น้อง ฝนเซาตกสองมื้อ โอ้ย อากาศร้อนแฮง เอา โอเคครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม มื้อนี้สวัสดีครับ